สวัสดีครับผมพบกับพวกเรานะครับเที่ยวคาเฟ่ตามสไตล์ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอะไรครับผม
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านแรบบิทชานั่นเองค่ะ
จริงเหรอวะ
ที่นี่นะคะเขาขายเครื่องดื่มเป็นพวกชานมไข่มุกอะไรอย่างนี้นะคะ
อ่าเริ่มต้นที่ราคาเท่าไหร่ครับ
ที่นี่นะคะถูกมากเริ่มต้นในราคาแค่เพียง สิบเก้า บาทค่ะ
ว้าวเก้าบาท
คือถือตังมายี่สิบ บาทกินได้เลย
ยี่สิบบาทมีทอนตามเคย
ใช่ยี่สิบ
อ่า
บาทมีทอนด้วยนะ
เราจะสั่งกี่แก้วดี
เหมา
เหมาว้า
หลายแก้วเลยวันนี้
เดี๋ยวพี่จะ
คนละสามแก้วเลยเป็นไง
ฮะคนละสามแก้วน้อยไปน้อยไป
คน คนละสามแก้วเลย หมดไหม
อืมร้านนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้างร้านนี้โทนสีร้าน
ร้านนี้นะคะเขาจะเน้นแบบแต่งร้านน่ารักน่ารักแล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะเป็นจะเป็นแบบสีส้มๆ
เวลาที่เราเดินเข้ามาก็ดูแบบ happy เลยนะแบบเดินเข้ามาดูแบบอบอุ่น
คือแบบตอนนี้ฝนตกหน่อยๆบรรยากาศด
อืมี
ร้านสวยแล้วก็ราคาก็น่ารักอีกนะ
ใช่แล้วแอร์ด้วยแอร์เย็นๆ
ใช่ราคา
อืม
สิบเก้า บาทให้นั่งทานในห้องแอร์ด้วยนะอืม
ใช่ อ่า แล้วก็มีแบบมุมที่ถ่ายรูปแบบน่ารักใช่ไหมเป็นกระต่ายและปิดนั่นเองครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูเมนูกันดีกว่าว่ามีเมนูอะไรกันบ้างอ่า
ไปเลย
ไป โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเมนูของชาร้านนี้ดีกว่าแต่ว่าถ้าเกิดแนะนำเองมันจะแปลกๆป่ะใช่ไหมเออเราจะไม่ค่อยรู้ว่าอะไรอะไรยังไงใช่ไหมเดี๋ยวให้พี่เจ้าของร้านมาแนะนำดีกว่าว่ามีเมนูอะไรน่าสนใจบ้างครับผมอ่ามาเลยครับผมสวัสดีครับพี่
แต่เราแนะนำเองคงไม่สะดวก ใช่
สวัสดีครับขอนั่งหน่อย
ครับ ครับผมอันนี้เป็นร้านแบบปิดชาใช่ไหม
เป็นแรบบิทชาครับ
อืม
มีเมนูอันไหนแนะนำหรือว่าเป็น signature ของร้านบ้างคะ
ก็เมนูที่แนะนำตั้งแต่เปิดมาเกือบสองอาทิตย์นะครับ ก็ที่จะขายดีก็จะเป็นพวกที่เป็นเมนูนมสดต่างๆ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นตัว dark chocolate นะครับ
อืมดาร์ก
อืมน่ากิน
อันนี้จะ top
ช็อกโกแลต
มากเลย
บนนมสดแล้วก็จะมีพร้อมไข่มุกลาวา
อืม
อืม
นะครับ
มีมุกลาวาด้วย
ใช่ครับ แล้วก็จะเป็นนมสด นมสดฮอกไกโดไข่มุกลาวาครับ แล้วก็เอ่อหนีไม่พ้นเลยก็คือเป็นร้านชาก็ต้องชาไต้หวัน
อืม
นะครับ ชาไต้หวันก็ต้องขายดีนะครับ อีกตัวหนึ่งเลยก็จะเป็นมันม่วงครับ เป็นมันมันม่วงญี่ปุ่น มันม่วง top บนนมสดนะครับ พร้อมกับไข่มุกลาวานะครับ ทานส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วมันจะทำให้รสชาติดีขึ้นนะครับ
แล้วก็เอ่ออันนี้ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกมาหน้าร้านนะคะสั่งผ่าน
ไม่สะดวกมาหน้าร้านก็เอ่อถ้าอยู่ที่หนองเกตหนองปือสามารถทักแชทมาทางเพจร้านได้เลย
อืม
ก็จะไปส่งให้ฟรีนะครับ
ครับผมแล้วของ
แล้ว
ถ้า
พี่มีทางสั่งแบบว่าพวก ไลน์ แมน Grab ไหมครับ
มีครับก็จะมี ไลน์ แมนกับ
อ๋อ
Grab ราคาไม่ได้ชาร์จนะครับ
ได้ราคา
ราคาเท่าหน้าร้านเลย
โอ้โห
โอ้โห ถูกมากด
เป็นีช่วงเปิดร้านครับ
อ๋อ
อ
เอาใจลูกค้า
ช่วงเปิด อ๋อืโปรโมชั่นนั่นเองครับผมแล้ว
ม
signature ยังไงบ้างอะครับพี่มีตัวไหนบ้างครับ
signature ของที่ร้านนะครับ จะเป็นยูสุ Rabbit Roast นะครับ
อ๋อยูสุ
ใช่ครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ
อืม
อันนี้จะใช้เป็นน้ำส้มยูเอ่อเป็นส้มยูสุ
อืม
หมักน้ำผึ้งนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อปรุง top ด้วยเจลลี่
อืมรสชาติมันจะออกมา
รสผลไม้กลิ่นกุหลาบ
แบบสไตล์ไหนอะครับ
มันก็จะออกไปทางส้มที่ส้มหวานหวานอมน้ำผึ้งเนี่ยครับ
อ๋อ
แล้วก็จะโซดาทำให้ซ่าๆ
อ๋อ
แล้วก็จะได้เคี้ยวในเรื่องในส่วนของเจลลี่ที่เป็นเจลลี่กลิ่นกุหลาบ
อ๋อ ครบรสเลยครบแบบ
อืมครบรสเลยใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดแบบมีคนสนใจแบบอยากมาร้านแต่มาไม่ถูกมายังไงได้บ้าง
ร้านตั้งอยู่ตรงไหนคะ
อ๋อ ร้านนะครับหาหาได้ไม่ยากนะครับ จะอยู่ซอยสุขุมวิทพัทยา สิบห้า
ครับผม
นะครับ จะอยู่เยื้องกับวิทยาลัยเทคนิคพัทยานะครับ
อ๋อ
อืม
ครับผม
ใช่สังเกตดูจะเห็นถ้ามาจากทางรถไฟก็จะถึงก่อนประตูทางเข้า
อืมครับ
นะครับจะเจอสามแยกตรงวิทยาลัยก็เจอร้านอยู่ขวามือนะครับ
เปิดตั้งแต่กี่โมงครับพี่
อืม
ที่จะเปิดหน้าร้านประมาณ สิบเอ็ดโมง
สิบเอ็ดโมงปิดกี่ทุ่มครับ
นะครับ ปิดหน้าร้านสองทุ่มครับ แต่ว่าช่วงถ้าจะสั่งทางไลน์ทาง
อืม
Grab ก็สามารถสั่งได้ตั้งแต่เก้าโมงจนถึงสี่ทุ่มครับ
อ๋อเก้าโมงถึงสี่ทุ่ม
หรือบางวันถ้าถ้าไม่ง่วงก็จะห้าทุ่มเที่ยงคืน
<laughs> ที่นี่เขามีเอ่อท็อปปิ้งแบบว่านอกจากไข่มุกธรรมดามีอะไรบ้างคะ
ที่ก็จะมีเป็นบุก brown sugar ครับแล้วก็มีเป็นมุกป๊อป
อืม
รสเป็นมุกป๊อปผลไม้ที่มันมันได้ texture ที่มันเหมือนจะมีน้ำน้ำผลไม้ที่แตกในปากนะครับ
อืม
โอ้มีแบบแตกในปากด้วย
เป็น ใช่
ก็ต้องขอขอบคุณพี่เท่านี้นะครับครับสำหรับ
ครับ
ค่ะ
เมนู โอเคครับ
นี้เดี๋ยวเรามาสั่งเมนูเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าหน้าตาแต่ละแก้วเป็นยังไงบ้าง
อ่า มาแล้วครับผมโอ้โห
โอ้
อลังการงานสร้างมากเลยนะครับโห
อยากชิมแล้วอ่ะ
มีแต่แบบน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับผมแต่ละเมนู
ไม่อยากเชื่อว่าเริ่มต้นแค่ สิบเก้าบาท
เก้าบาทจริงเหรอวะเอออ่าอันนี้ชาอะไรนะ
อันนี้นะคะ ชื่อชาต่าย
อ่า
พ่นไฟมุกลาวานะคะ
ว้าว
วันนี้จะเป็นแก้วไซส์
ไซส์
ยีราฟนะคะซึ่งจะได้เยอะกว่าพวกนี้มาเรามาชิมกันดีกว่าอดใจไม่ไหวแล้ว
ที่รับ อ่า จะไม่ไหวแล้วชิมอะไรก่อนเธอ
ชิมอันนี้ก่อน
อ่านี่มันเป็นหลอดหลอดยาวๆครับผม เหมือนเวลาที่แบบว่า <laughs> แบบว่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้นมันในน้ำไม่ใช่ไม่ใช่ชิมอันนี้หน่อย อู
โอ้
้
เป็นไงเป็นยังไง อ่ะปอบ
อืมอืมเข้มข้น
อืม
อืมอร่อยอ่ะ โอ้โหจะบอกว่าวิปปิ้งครีมที่นี่อร่อยมากเลยนะคะ มันแบบไม่เหลว
อ่า
มันยังเป็นแบบเนื้อเนื้ออยู่อ่ะคืออร่อยเลยอ่ะ
ลองชิมน้ำสิเป็นยังไง
อืม
นอกจากวิปครีมจะอร่อยแล้วแล้วน้ำเป็นยังไงบ้างรสชาติ
อืม อร่อยอ่ะ กลมกล่อมมาก โอ้โหถ้าใครมาต้องลองเลยนะ
ไหน
อ่ะลองดู คืออร่อยทั้งแก้วอ่ะ
อื
ใช่ไหมมันกลมกล่อมมากเลยนะ
ม อร่อย อร่อยจริงไม่หวานมากเกินไป กำลังพอดี
อืม
อืม ได้กินให้หมดแล้วกัน
เราชอบวิปครีมมากเลย
อืม
อันนี้คือดาร์กช็อกโกแลตนะคะเพิ่มท็อปปิ้งบราวนี่นะคะ
อ๋อ
อืม
อืม
เข้มกว่าอันนี้ไหม
ใช่เลยเคยลองดิ
คือหนึบจนแบบน้ำแข็งเกาะกันอะ
อ่า
เออดูดิเนี่ยน้ำแข็งเกาะกันเป็นก้อนเลยนะ
อืม ว้าว
อืม อืม เข้มข้นแต่เข้มข้นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะหวานเกินไปนะคะ คือรสชาติมันเข้มข้นเพราะว่าด้วยชื่อที่มันเป็นแบบโกโก้หนึบ
อ่า
คือเราดูดไปใช่ไหมโกโก้ที่มันติดอยู่อ่ะที่เป็นโกโก้หนึบอ่ะมันเข้าไปพร้อมกับน้ำอ่ะ
อ่า
ก็คือรสชาติอร่อยกำลังดีเลยอ่ะ คือเข้มข้นถ้าใครที่ชอบแบบเข้มข้นเข้มข้นแบบมี texture แบบ มีเนื้อหนึบๆหน่อยนึงแนะนำอันนี้เลยค่ะ
อืม อร่อยจริงใช่ไหมนะ
ผ่าน
มาต่อไปมาเป็นเมนู ภูเขาไฟอ่ะ
ไมโล
ใช่ก็เป็นไมโลภูเขาไฟไง อืม จูดไปพร้อมกับผงไมโล อืม
อันนี้นะคะเราเพิ่มท็อปปิ้งเป็น
อืม
เป็นมุกมุกป๊อปไปด้วยนะคะเป็นมุกป๊อปสตรอเบอรี่นะคะ
อืม ดูก็รู้นะครับว่าไม่รีวิว <laughs> สั่งมาขนาดนี้
ไปแกะให้หน่อย
หลอดนี้หรือเปล่า
นี่เป็นแบบนี้
หลอดใจเหรอ อ่ะ
ลองขอชิมอันนี้ก่อนนะ
เฮ้ย
อือหือ แตกในปากเลยกินด้วยอ่ะ อุ้ยอร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะลองชิมดู เธอลองดูดดูแล้ว ถ้าเกิดดูดเข้าไปแล้วมีเม็ดอันนี้ด้วยอ่ะ อร่อยเลยอ่ะคือมันเข้ากันมากอ่ะ
อือหือ
มันเป็นมุกป๊อปสตรอเบอรี่ไงอืม
ใช่ อืม ที่แบบ
คืออร่อยอ่ะแนะนำเลยนะคะว่าให้สั่ง
เอาจริงๆว่าไม่เคยกินเลยอ่ะ
ดีจริงอ่ะ
ครั้งแรกในชีวิตอ่ะ
เคยกินนะแต่ว่าคือมันไม่
มันไม่ได้ขนาดนี้ใช่ไหม
ร้านอื่นมันไม่เป็นแบบเนี้ย
อืม
เออร้านอื่นมันจะแบบยังไงไม่รู้อ่ะแต่อันเนี้ยอร่อยอ่ะ แก้วนี้ที่สั่งนะคะก็คือลิ้นจี่โซดานะคะเพิ่มมุกป๊อปสตรอเบอรี่นะคะแนะนำเลยว่าให้ลองจริงๆอร่อยมาก
อ่าโซดา
อุ๊ยเดี๋ยวเราเอาอันนี้ไว้มันม่วงฮอกไกโด มันไม่ใช่รสชาติคล้ายเผือกนะต้องมาลองเองอะ
แต่มันเป็นรสไทย
แต่มันอร่อยอะ ไม่หวานไปเลย มันหวานแบบพอดีพอดีอะ
อืม
กินไปกินมาอร่อยกว่าเผือกนะ อืม มันหอม หอมกว่าเผือกเยอะเลยแล้วก็ รสชาติดีกว่าเผือกอีกอะ
อืมแก้วนี้เป็นแก้ว
มะลิน้ำผึ้งมะนาว
รสชาติ
อืมก็คือมันจะเป็นแบบน้ำผึ้งมะนาว แล้วก็ มีเลมอนด้วยผสมกัน
อืม
หายนี่แล้วก็
มา
อันนี้ดีกว่า ทีเด็ดของร้านตัวนี้เป็น signature นะคะ
อ่า signature
ตัวนี้ชื่อว่ายูสุแรบบิทโรส ดูหน้าตาก็รู้แล้วว่าน่ากินนี่นะคะแนะนำว่าให้คนก่อนนะคะก่อนที่จะกิน
เมนูที่ที่มี layer มันจะเป็นชั้นๆแนะนำให้คน
เมนูที่มันมีหลายๆสีที่มันแยกชั้นกันนะคะให้คนก่อนนะคะไม่งั้นจะรู้สึกบางชั้นจืดไปแล้วก็หวานเกินไปนะคะ
อืม
โอเค คือชิมคำแรกอ่ะมันบอกอธิบายเป็นรสชาติไม่ได้อ่ะแต่มันรู้สึกว่ามันต้องกินอีกอะ
ก็แสดงว่ามันต้องอร่อยไง
อร่อยไงแต่คือแบบอันนี้มันจะออกรสชาติแบบ มีความเป็นน้ำส้ม ยูสุหน่อยนึงแล้วก็ เหมือนกับออกรสหวานของน้ำผึ้งแล้วมันก็เลยทำให้แบบมันเข้ากันดีมากแล้วมันก็แบบสดชื่นมากอ่ะเอออร่อยอ่ะ
อืม
มีเจลลี่ด้วยนะ
ลี่
อันนี้ก็คือเป็นองค์ประกอบของเขาในในแก้วนี้นะคะต้องสั่งเพิ่มนะ อ่ะชาเขียวนะคะอันนี้ก็เหมือนกันนะคะให้แนะนำให้คนก่อนนะคะ
อ่าคน
โอ้ยโคตรอร่อยเลยเหรอ
ยังไงอร่อย
อร่อย กลมกล่อมอืมไม่มีความขมไม่มีความแบบคืออร่อยอ่ะไม่หวานเกินไปหวานพอดีเลยอร่อยแปลกๆแบบว่าเป็นคนกินหวานนะแต่อันเนี้ยเหมือนมันไม่ได้หวานอะแต่ว่าแต่มันอร่อยอ่ะอืมมันอร่อยแบบไม่หวานเกินไปอืม
อืม
ลองดู
อ่าลองดู <coughs> คนก่อนนะเนี่ยคนแล้วล่ะ อืมโหโคตรอร่อยเลยอืม
<laughs> สำลักแล้ว อืมขนาดไม่ชอบกินนะเนี่ยดูดหลายทีแล้วอะ
ไม่ใช่อะไรหรอกไข่มุกมันเข้าเรื่อยๆอือหือ
อร่อย ไงหวานไปไหม
ไม่หวาน
อืมเป็นคนชอบกินชาเขียวแล้วก็สั่งเพิ่มหวานแต่เนี้ยคือรสชาติ
กำลังพอดี อืม
standard หมดเลยนะอร่อยอยู่แล้วค่ะลองกินก่อนนะถ้าเกิดว่าใครจะมาสั่งแล้วรู้สึกว่าฉันชอบเข้มๆอะไรอย่างเงี้ยให้ลองก่อนนะคะเพราะว่าแต่ละอันคิดว่ารสชาติโอเคอยู่แล้วนะคะไม่ไม่ต้องไปปรับเพิ่มหรือว่าถ้าคิดว่าชอบหวานมากจริงๆก็อยากให้ลองก่อนค่อยค่อยสั่งว่าขอหวานเพิ่มอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่ อืม นี่
สรุปว่า
อันไหนหวานสุดเอางี้
อันไหนอร่อยสุด
อันไหนอร่อยสุดเหรอมันอยู่ที่แต่ละแต่ละคนชอบมันไม่เหมือนกันแต่ฉันน่าจะชอบเป็นไปแนวทางแบบพวกช็อกโกแลตกับแนวไอเนี่ยพวกดาร์กช็อกโกแลตมากกว่า
เธอชอบอันไหน เออ เอออันเนี้ยก็อร่อยนะอันเนี้ยจริงๆแล้วอร่อยนะเป็น signature ของร้านด้วย
ใช่
ยูสุ Rabbit Roast
อืม
แล้วก็อันนี้เราชอบตรงที่ว่ามันเป็นแบบว่าพ่นไฟอ่ะดูดิเรานั่งถ่ายมาตั้งนานแล้วอ่ะวิปครีมเขายังเป็นก้อนอยู่เลยนะยังไม่ละลายเลยอ่ะคือเลิศมากคือดีมากหืมอร่อยจริงสรุปนะคะก็คืออร่อยทุกอย่างเลย
อืม อืมอร่อยทุกอย่าง
ตัดสินใจไม่ได้มันแล้วแต่ว่าเราจะชอบแบบออกเป็นแนวช็อกโกแลตโกโก้หรือว่าจะเป็นแนวแบบเปรี้ยวๆอมหวานอะไรประมาณนี้นะคะ
ใช่เป็นแนว รู้สึกประทับใจกับรสชาติ
ชอบลูกเล่นของเขาทุกอย่างเลยนะคะชอบมากที่สุดก็ไอ้
อืม แตกในปาก
มือป๊อป <laughs> ต้องมาลองนะอันเนี้ยอร่อยจริง
เข้าใจเข้าใจพูดนะว่าแตกในปาก
<laughs> อุ้ยมันจะได้นึกภาพออกไงว่ามันเป็นประมาณไหนแล้วก็
เนื้อ
ชอบมากที่สุดก็คืออันนี้ด้วยเป็นวิปครีมพ่นไฟอ่ะแบบป่านนี้ยังไม่ละลายเลยอ่ะดูดิเป็นก้อนเลยอ่ะเออแล้วรสชาติดีมากหืม น้ำหนักขึ้นเพราะร้านนี้เลยนะ
อืม อืม
หมดไปแล้วนะคะสำหรับเครื่องดื่มของเรา <laughs> ไม่ใช่เหรอ
มั่วแล้วมั่วแล้ว
<laughs> อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เครื่องดื่ม
โอเค
นะคะสำหรับเครื่องดื่มวันนี้ที่ร้านนี้นะคะ Rabbit ชา จะบอกว่าอร่อยทุกอย่างเลยนะคะ
อ่า
ไม่มีแก้วไหนที่มันรสชาติจัดเกินไป หรือว่าหวานเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะพอดี
อันนี้เราไม่อวยเนาะไม่อวยพูดตามจริง
พูดตามความจริงนะคะ
อ่าโอเคพูด
อยากให้มาลองจริงๆนะคะ เพราะว่ามันอร่อยจริงๆค่ะ
ครับผม
อย่างเช่น
นอกจากเราจะทานที่ร้านเราเรายังได้อะไรอีก
ที่ร้านนี้นะคะ จะบอกว่าคุ้มมากๆเลยต้องมาเริ่มต้นแค่
เออ
สิบเก้า บาทไม่พอนะคะมีแอร์ค่ะ
เออ เออ
มี Wi-Fi ค่ะ
เออ
มีมุมถ่ายรูปค่ะ แถมยังรสชาติดีอีกนะคะอืม
อืม ไวไฟก็ฟรีเนาะไม่ต้องเสียตังค์ใช่
มี Wi-Fi เล่นด้วยแบบนั่งจิบเครื่องดื่มถูกๆ ในห้องแอร์เย็นๆ กับมี Wi-Fi เล่นด้วย โอ้โห ดีเลย รสชาติก็ดี อืม ต้องมา
ก็วันนี้ตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ครับเที่ยวคาเฟ่ตามสไตล์ของพวกเรานะครับผมแล้วก็ไปเจอกันใหม่ครับ อี พี หน้าดูว่าเราจะไปคาเฟ่ที่ไหนดีในพัทยาก็มีเยอะแยะเลยใช่ไหมวันนี้ก็มาเยี่ยมเยียนเนาะเยี่ยมเยียนร้านนี้ก่อนโอเคครับผมก็วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับกับ อี พี นี้นะครับผมเที่ยวคาเฟ่ตามสไตล์ของพวกเราสองคนนะครับผมอย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Sakarin Channel ด้วยนะครับผมโอเค ไม่พูดเยอะแล้วครับไปแล้วครับผมบ๊ายบาย
ศักรินจะพาไปกินอาหารศักริน กินตามสไตล์ศักรินกินในพุงมันรามที่ไหนที่ถูกราคาไม่แรงจะพาไปกินจะพาไปกินศักรินจะพาไปกินอาหารศักริน กินตามสไตล์ศักรินกินในพุงมันรามที่ไหนที่ถูกราคาไม่แรงจะพาไปกินจะพาไปกินศักริน
ราคาเก้าเก้าจริงๆแต่ว่าราคามันถูกจริงๆแต่ว่าอย่างนี้ต้องโดนให้หมดสลาต้องพักน้องพุงไปก่อนแล้วนะกินทุกๆอย่างที่ถูกราคาราคาดีๆมันถูกชะมัดจำคุณภาพก็ดีกันครับอย่างนี้ไม่ร้องไม่ร้องก็คงจะ